เหี้ยเนิร์ดวะ กูปั่นเลย แปดตา
ขอคาร์ลอส โอลิเวรา 8 ตาครับผม
โอ้โห ได้ครับขอบคุณโดเนท400 บาทขอบคุณครับ แตงไว้จ้าขอบคุณครับขอบคุณครับแปดตาเลยเหรอเล่นกันให้อ้วกไม่ใช่นะแปดตาเลยนะไม่ต้องนอน กี่โมงแล้ววะเนี่ย8 เกม จะ4 ทุ่มเพิ่ง4 ทุ่มเอง เล่นกันให้อ้วกไปเลย เป็นล็อก กดแล้วขอบคุณครับ เป็นเรื่องแล้ว เป็นเรื่องแล้วจริงๆไอ้สัตว์ เธอเครื่องออร่า รออะไรอ่ะ คือเครื่องออร่าหรือเปล่ารออะไรล่ะครับ อะไรน้อง มันวิ่งเดียวเลย
ไม่ไหวต่อวันอื่นได้ครับไม่เป็นไร
โอ้โหไม่ได้ว่ะมันชื่อบอลล่ามา ไหวขอบคุณที่ดูเนี่ยครับขอบคุณครับมีลุกมีลุกมีลุก ฮะ ทำไมถึงอุ้มผมวะแปลกว่ะ อันนี้แปลกนะอันนี้แปลกอย่างเงี้ยแปลกอย่างเงี้ยเขาเรียกแปลกมันตีเพื่อนล้ม2 คนปล่อยนอนแต่ผมล้มมันอุ้มแปลกวะอย่างนี้แปลกไหมอันนี้แปลกไหม อย่างนี้แปลกไหม อันนี้ผมว่าแปลกแปลกครับอันนี้ผมว่าแปลกไม่ได้กลัวนะ อันนี้ไม่ได้กลัวเลย ไม่ได้คิดกลัวไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้กลัวอะไรเลยครับสักนิดนึงอันนี้จริงจังเลยไม่ได้กลัวเลย แต่ทำไมถึงงงผมงงว่าทำไมถึงอุ้มผมไม่อุ้มเพื่อนทั้งๆที่เพื่อนนอนสองอันนี้ผมงงแค่นี้เอง เนี่ยปกติเหรอ เนี่ยปกติจริงเหรอวะ ปกติจริงเหรอ บ้านฟ้าเสร็จ เนาะปกติเนาะ เราว่าปกติแหละ ทำไรหรอ ฮะ ทำไรหรอ จะโดนลากเอา จะโดนลากเอาอย่างนี้ เขามีทืบออร่าไอ้เหี้ยมึงมานั่งปั่นกันอย่างนี้เหรอวะไอ้สัตว์ เนี่ยแปลกปะ ไม่อุ้มเพื่อนแต่อุ้มผมแปลกปะมันเป็นแปลกๆวะโอ้ย กูยังชอบเลยวะ อังบูนเห็นเรียบร้อย เครื่องหนึ่งอยู่ไหนเครื่องอยู่นี่ปั่นนี่เลย ไอ้นู่นไปหักมุม เอาอะไรเหรอ ยกที่หนึ่งเหรอไม่ต่อยไม่ต่อย ประตูอยู่ขวาบนซ้ายบน วิ่งยาวๆเลยน่าจะมีผลเลย ขวากลาง เจ็ดแม่ยืนมองหน้าอย่างตึง ไอสัตว์ คนจีนแปลกๆแล้วมันใส่ยับไอ้คนจีนนั่นก็ใส่ไอ้นี่ก็ใส่